เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง ขอเชิญรับชม ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ ประวัติการรับราชการ และภาพความทรงจำของผู้เกษียณทั้ง 7 ท่านค่ะ โรงเรียนวัดไตรมาสถิตตั้งตรงจิต 11 นางนงเยาว์ศักดาศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไตรมาสถิตตั้งตรงจิต 11 ประวัติส่วนตัว นางนงเยาว์ศักดาศักดิ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไตรมาสถิตตั้งตรงจิต 11 เกิดเมื่อวันที่ 20 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2504 ภูมิลำเนา 3 หมู่ 4 ตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ประวัติการรับราชการ ปี พ.ศ. 2523 ครูโรงเรียนบ้านบากัน ปี พ.ศ. 2534 ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านตำหนัง ปี พ.ศ. 2540 ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่โรงเรียนวัดนากลางมิตรภาพที่ 163 ปี พ.ศ. 2552 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางจัน ปี พ.ศ. 2557 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำแก่น ปี พ.ศ. 2557 ถึง 30 กันยายน 2564 ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไตรมาสถิตตั้งตรงจิต 11 วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ โรงเรียนบ้านกะไหล นายประสิทธิ์ วงศ์ขจร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกะไหล ประวัติส่วนตัว นายประสิทธิ์ วงศ์ขจร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกะไหล เกิดเมื่อวันที่ 30 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2504 ภูมิลำเนา 8/9 หมู่ 1 ตำบลกะไหล อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ประวัติการรับราชการ ปี พ.ศ. 2527 ถึง 2535 อาจารย์หนึ่งโรงเรียนสมาคมเลขานุการสตรี 3 สปก.ท่าแพ สปจ.สตูล ปี พ.ศ. 2536 ถึง 2537 อาจารย์หนึ่งโรงเรียนบ้านนาแก้ว สปก.ท่าแพ สปจ.สตูล ปีพ.ศ. 2538 ถึง 2541 อาจารย์สองโรงเรียนบ้านนาแก้ว สปก.ท่าแพ สปจ.สตูล ปีพ.ศ. 2541 ถึง 2544 อาจารย์สองโรงเรียนวังลายทอง สปก.ละงู สปจ.สตูล ปีพ.ศ. 2545 ถึง 2547 อาจารย์สองโรงเรียนบ้านพรุใน สปอ.เกาะยาว สปจ.พังงา ปีพ.ศ. 2547 ถึง 2505 ดูแลลูกหลาน โรงเรียนบ้านพรุใน สพท.พังงา ปีพ.ศ. 2550 ถึง 2557 ครู ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านอ่าวมะขาม สพท.พังงา ปีพ.ศ. 2557 ถึง 2559 ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านท่านุ่น สพป.พังงา ปีพ.ศ. 2559 ถึง 2561 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาเปาะ สพป.พังงา และปีพ.ศ. 2561 ถึง 2564 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกะไหล สพป.พังงา วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ อนาคตในวัยเกษียณ พักผ่อนและนำประสบการณ์ที่สั่งสมมาตลอดชีวิตราชการ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ใช้ความสามารถและทักษะชีวิตที่มีให้เกิดประโยชน์ ใช้และทำชีวิตที่ยังเหลืออยู่ให้มีคุณค่ากับผู้อื่นและส่วนรวม ใช้กระบวนการรักห่วงใยใส่ใจตัวเองและครอบครัวให้มากขึ้น ใช้เวลาว่างดูแลสุขภาพร่างกายให้เหมาะสมกับอายุ ท่องเที่ยวและเรียนรู้ในโลกกว้าง โรงเรียนบ้านบางหลาม นางอัญชลี เอียบสกุล ครูโรงเรียนบ้านบางหลาม ประวัติส่วนตัว นางอัญชลี เอียบสกุล ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านบางหลาม เกิดเมื่อวันที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2504 ภูมิลำเนาบ้านท่ายู หมู่ 2 ตำบลท่ายู อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ประวัติการรับราชการ ปี พ.ศ. 2522 ถึง 2524 ครูโรงเรียนบ้านย่านสะบ้า ปี พ.ศ. 2525 จนถึงปัจจุบัน ครูโรงเรียนบ้านบางหลาม วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ อนาคตในวัยเกษียณ จากครูผู้ดูแลศิษย์ขอผันชีวิตเป็นเกษตรกร ผู้ดูแลพืชผัก เพราะจะได้ใช้ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติ โรงเรียนบ้านท่านุ่น นางสาวสุนีอินทรคุ้ม ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านท่านุ่น ประวัติส่วนตัว นางสาวสุนีอินทรคุ้ม ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านท่านุ่น เกิดเมื่อวันที่ 20 เดือนมกราคม พ.ศ. 2504 ภูมิลำเนา 72 หมู่ 2 ตำบลท่าอยู่ อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ประวัติการรับราชการ ปีพ.ศ. 2519 ถึง 2538 ครูโรงเรียนบ้านเกาะกลาง โรงเรียนบ้านป่ายาง ปีพ.ศ. 2538 ถึงพ.ศ. 2540 ครูโรงเรียนบ้านบางหลาม ปีพ.ศ. 2540 ถึงพ.ศ. 2564 ครูโรงเรียนบ้านท่านุ่น วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ อนาคตในวัยเกษียณ พักผ่อน อยู่บ้าน ดูแลแม่ในวัย 85 ปี เป็นแม่ค้าขายขนม ห่อหมก ลูกชิ้น เพื่อเป็นการออกกำลังกายและสมอง และช่วยให้มีรายได้ โรงเรียนบ้านทองหลาง นางสาวมุกดา ยานยนต์ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านทองหลาง ประวัติส่วนตัว นางสาวมุกดา ยานยนต์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านทองหลาง เกิดเมื่อวันที่ 21 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2504 ภูมิลำเนา 16 หมู่ 10 ตำบลหล่อยูง อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ประวัติการรับราชการ ปีพ.ศ. 2532 ถึง 2533 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนเกียรติประชา อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา ปีพ.ศ. 2534 ถึง 2536 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านทับช้าง อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา ปีพ.ศ. 2537 ถึง 2544 โรงเรียนบ้านไซมาศ อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา ปีพ.ศ. 2545 ถึง 2547 อาจารย์สอง โรงเรียนทับปุด อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา ปีพ.ศ. 2547 ถึง 2564 ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทองหลาง อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ อนาคตในวัยเกษียณ ปลูกผักสวนครัว ไม้ดอกไม้ประดับ ท่องเที่ยว และปฏิบัติธรรม โรงเรียนบ้านควน นางสุจิตรา อธิกิจไพบูลย์ ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านควน ประวัติส่วนตัว นางสุจิตรา อธิกิจไพบูลย์ ตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านควน เกิดเมื่อวันที่ 28 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2503 ภูมิลำเนา 8/159 หมู่ 8 ตำบลป่าคลอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ประวัติการรับราชการ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านบางพัด อำเภอเมือง จังหวัดพังงา เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2525 ปี 2530 ถึง 2533 ย้ายมาโรงเรียนบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดพังงา ปี 2534 ถึง 2538 ย้ายไปโรงเรียนบ้านคลองบอน อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา ปี 2539 ถึง 2546 ย้ายมาโรงเรียนวัดราชอุปถัมภ์ อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา ปี 2546 ถึง 2547 ย้ายไปโรงเรียนเกาะพีพี อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ ปี 2548 ถึง 2550 ย้ายไปโรงเรียนบ้านห้วยปริศนา อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ ปี 2551 ถึง 2553 ย้ายไปโรงเรียนบ้านถ้ำเสือ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ ปี 2554 ถึง 2558 ย้ายมาโรงเรียนบ้านบากัน อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ปี 2558 จนถึงปัจจุบัน ย้ายมาโรงเรียนบ้านควน อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ อนาคตในวัยเกษียณ ขายของออนไลน์กับลูก และรับส่งหลานไปโรงเรียน โรงเรียนบ้านย่านสะบ้า นายสมาน ปานพืช ตำแหน่งนายช่างปูนระดับ 4 ประวัติส่วนตัว นายสมาน ปานพืช ตำแหน่งนายช่างปูนระดับ 4 เกิดเมื่อวันที่ 2 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2504 ภูมิลำเนา 21 หมู่ 4 ตำบลคลองเคียน อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ประวัติการรับราชการ ปี พ.ศ. 2540 ถึง 2550 นักการภารโรง ปี พ.ศ. 2551 ถึง 2552 พนักงานบริการ ปี พ.ศ. 2553 ถึง 2560 ช่างปูนระดับ 3 ปี พ.ศ. 2561 ถึง พ.ศ. 2564 ช่างปูนระดับ 4 วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ อนาคตในวัยเกษียณ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง อยู่กับครอบครัว มีเวลาว่างสำหรับทำกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นความสุขของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการอยู่บ้านกับลูกหลาน ทำสวน ทำงานอดิเรกที่ชอบ เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อน พบปะสังสรรค์กับเพื่อนเก่า ช่วยเหลืองานสังคมตามกำลังและโอกาสที่เอื้ออำนวย
สีขาวแดงแหล่งเรียนรู้คู่ท้องถิ่น ชูแผ่นดินบ้านท่านุ่นหนุนเกิดผล เสริมปัญญากล้าหาญขยันอดทน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนีอินทราคุ้ม ครูโรงเรียนบ้านท่านุ่น วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ปฏิบัติการสอนในเป็นครูสายผู้สอนชั้นระดับประถม วิชา ภาษาไทย วิชาการงานอาชีพ วิชาศึกษาและพละศึกษาค่ะ ค่ะดิฉันเริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2523 ปัจจุบันนี้ทำงานมาเป็นเวลา 41 ปี เคยทำหน้าที่สอนที่โรงเรียนบ้านเกาะฟาง โรงเรียนบ้านป่ายาง และปัจจุบันอยู่ที่โรงเรียนบ้านท่านุ่นค่ะ ความภาคภูมิใจนะคะภูมิใจมากที่ได้มาสอนที่โรงเรียนบ้านท่านุ่น ได้เห็นเด็กๆทำให้ครูมีความสุข แล้วก็มีโอกาสได้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดี เป็นเยาวชนที่ดีของชุมชน ของสังคมของประเทศชาติ โตขึ้นเขาได้มีการประกอบอาชีพที่สุจริต ได้ทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีของชาติ แล้วก็ทำให้ประเทศชาติมีความเจริญก้าวหน้า มีความสุข แล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้เป็นครูค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวมุกดา ยานยนต์ ครูโรงเรียนบ้านทองหลาง วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติการสอนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการครั้งแรก ที่โรงเรียนเกียรติประชา อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา และย้ายมาปฏิบัติการสอนที่โรงเรียนบ้านทับช้าง อำเภอคุระบุรี ปฏิบัติการสอนอยู่ที่อำเภอคุระบุรีเป็นเวลา 5 ปี จากนั้นได้ย้ายมาปฏิบัติการสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านไซมาศอำเภอทับปุด ซึ่งโรงเรียนนี้ก็ได้ยุบเลิกไปแล้ว และได้มาสอนที่โรงเรียนทับปุด ปฏิบัติการสอนอยู่ที่อำเภอทับปุดเป็นเวลา 11 ปี จากนั้นได้ขอย้ายมาทำการสอนที่โรงเรียนบ้านทองหลางจนถึงปัจจุบัน รวมเวลารับราชการทั้งสิ้น 32 ปี 6 เดือนค่ะ ในการปฏิบัติงานที่จะประสบความสำเร็จ จะต้องยึดหลัก 3 รอ รอที่ 1 รับผิดชอบ รอที่ 2 รอบรู้ รอที่ 3 รอบคอบ และอยากจะฝากข้อคิดไว้ว่า จงอย่าเสียเวลากับสิ่งที่จากไป จงใส่ใจกับสิ่งที่เหลืออยู่ ชีวิตที่ผ่านมาคือครู ชีวิตที่เหลืออยู่คือโอกาส ขอให้เราได้ใช้โอกาสที่เหลืออยู่อย่างคุ้มค่ามากที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สู่ งที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ใน หลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง